สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูนะคะ ก็จะมาดูพ่อควาน ควานบิ๊กทูนะคะ กวาด กวาดขี้ช้าง กวาดต้นสับปะรดออกจากหลักของ น้องพลายบิ๊กทูนะคะ นี่นะคะสีดอปอยฝ้ายค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงคะ ก็ ควานสีโดนะคะ ไม่อยู่นะคะ ติดธุระนะคะ กลับบ้านค่ะ ก็เลย พ่อควาน ที่เลี้ยง พลายบิ๊กทูนะคะ มากวาดว่าจะเป็นยังไงนะคะ เคยจับตั้งแต่เล็กๆค่ะ เคยไปขายกล้วยขายอ้อยนะคะ ตั้งแต่เล็กๆ มาดูกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เขาก็นิ่งนะคะ หันตูดให้เลยนะคะ กวาดออกเพื่อที่ว่าจะโยนต้นสับปะรดต้นหญ้าให้เขากินนะคะ อันนี้สีดอปอยฝ้ายอายุกี่ปีแล้วคะพ่อควาน
สิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปีค่ะ สีดอนะคะ สีดอไม่มีงาค่ะ ถัดไปก็จะเป็น แม่สองล่านะคะ ร้อง ร้องหาลูกนะคะ ร้องหาลูก น้องน้ำเพชรนะคะ ไปก็จะเป็น ช้างน้อยนะคะ เป็นเปาเปาแล้วก็ เจ้าขุนนะคะ หรือว่าใบบุญแล้วก็แม่มาลัยแล้วก็พลายแก้วค่ะ ออกมาพักนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะ ยามเย็นค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ ก็จะเล่นดิน ตัวเขาก็จะขาวทั้งตัวนะคะ กำลังเป็นหนุ่มเหมือนกันค่ะ น้องของพลายบิ๊กทูค่ะ ถ้าล้างแล้วนี่จะเป็นแบบออกสีเผือก สีดำอันนี้ เขาจะเล่นดินค่ะ เด้งให้เบนวะ ให้เขาเบนวะ
เออเป็นหยังดอกนะ พี่กับน้องกันนี่จะเป็นหยัง
ขอบคุณ นะคะขอบคุณก่อนครับ
เอาพอมาแล้วลงแล้ว
ขอบคุณ
ไปเอ้ย
คุณพ่อคุณแม่เอฟ
ครับผมก่อนแล้ว
ซีหน่อยนะครับ
ครับผมนั่งๆสวยๆ สวย
<laughs> นี่นะคะ เสียงเขาขอบคุณนะคะ สีดอปอยฝ้ายค่ะ นี่นะคะพ่อควานก็กวาด อ่าค่ะ ต่อไปก็ไปดูพลายบิ๊กทูนะคะ ก็ยังไม่หายตกมันเลยนะคะ ก็ยังตกมันอยู่ค่ะ ครับผมก่อนครับ เสียงเขาค่ะ เสียงเขา เสียงไม่สมกับตัวเลยนะคะ อันนี้ขอกินนะคะ ขอกินจ้ะ เต้ให้เฮ็ดจะจริงจาเบิ้ง <laughs> นี่นะคะ จะจริงจาให้ดูนะคะ ขอกินค่ะ หิวค่ะ ทำได้หมดเลยนะคะ ความน่ารักของเขานะคะ ของพลายบิ๊กทูค่ะ
ตกมันยังสั่งได้
ตกมันนะคะ ตกมันสั่งได้หมดเลยค่ะ ใจดีค่ะ ใจดี ขอกินค่ะ ยังแบบล่ำอยู่เลยนะคะ ยังอ้วนยัง ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะคะ ขนาดตกมัน กินตลอดเลยค่ะ กินทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะ มาดูพ่อควานโตนะคะ สีดอปอยฝ้าย
เอาเหรอ
เขาชอบเวลาไป ไปข้างในนะคะ ไปรับอาหารจาก คนที่มาทำบุญป้อนอาหารช้างนะคะ เขาก็จะชอบเป่าแคนนะคะ เป็นหมอแคนนะคะ
เอา
ให้บิ๊กทูหน่อย เอ๊ะ ให้บิ๊กไหม
ดูไม่ต้องกินเยอะเราไปสู้ตรงมันดู
แต่ร้องร้องกินนะคะ ร้องกินทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูถ้ำนะคะ
นั่น
ถ้ำของ
หอมไหมคุณแม่หอมไหมเอาไว้เลย
ของเจ้าสุนัขนะคะ
นั่นน่ะ
ที่แบบเวลากลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเฝ้าพลายบิ๊กทูนะคะ ชื่อเจ้าเจ้าแดงค่ะ ถ้ำของเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่นะคะ มาดูถ้ำค่ะ
มีน้องนอนนอนเฝ้าอ่ะ
มีนอนมีลูกน้องนอนเฝ้านะคะ ถ้ำของสุนัขชื่อเจ้าแดงค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
โอ้ทั้งสองเลยทั้งปล่อยไฟทั้งพิทู
เฝ้าทั้งสองเชือกเลยนะคะ อันนี้จะเป็น สีดอกไฟฝ้ายค่ะ อันนี้ควาน พ่อควานก็ไปกวาด โกยดินให้เสมอนะคะ เพื่อเพื่อที่จะได้ให้เขานอนแบบสบายสบายตัวเขาอะค่ะ
ลูกอ่ะ โอ้ย
ก็ยังออกอยู่นะคะ
โอ้
ออกตรงขมับเขาอะค่ะ
อ่ะ
เริ่มแห้งยังเดง
เป็นแผลหมดแล้ว
อ๋อ ช่วงขาก็เป็นแผลหมดแล้วนะคะ ตรงลึงเขาอะค่ะ แต่ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
เริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วค่ะ
ตอนเย็นขมับจะออกตอนกลางวันจะออกตรง ลึง ตอนเย็นจะออก ช่วงกลางคืนช่วงตอนเย็นจะออกตรงขมับ ตอนกลางคืนจะออกตรงลึง
อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น เจ้าสี่สิบนะคะ นี่ค่ะ หมาแสนรู้ของ ของเจ้าของพลายสีดอนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เจ้าแดงนะคะ คนที่เฝ้า เฝ้าพลายบิ๊กทูกับสีดอนะคะ ที่ว่าถ้ำเขาให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ ถัดไปก็จะเป็น ชื่อดำค่ะ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆตอนอยู่พัทยานะคะ เจ้าดำกับเจ้าแดงนะคะ ค่ะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ พลายบิ๊กทูแล้วก็สีดอปอยฝ้ายได้นะคะ ก็มาทำบุญได้นะคะ ที่วัดสมานรัตนารามนะคะ ทำบุญให้อาหารช้างได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดให้กำลังใจได้นะคะ ก็จะนำคลิป ต่อไปมาให้รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ